สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องแรงเคลื่อนไฟฟ้า แรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับหรือนักเรียนรู้จักในนามของเซลล์ไฟฟ้านะครับเซลล์ไฟฟ้าที่เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แบตเตอรี่ถ่านไฟฉายพวกนี้นะครับเซลล์ไฟฟ้านะครับ ดังนั้นเรามารู้จักความหมายของมันก่อนนะครับ เซลล์ไฟฟ้าหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้านะครับก็คือพลังงานในการเคลื่อนประจุ 1 คูลอมป์ให้ครบรอบวงจรพอดีนะครับมาดูนะครับเคลื่อนยังไง วงจรนะครับนี่คือวงจรนี่คือวงจรของเรานะครับ ก็คือพลังงานในการเคลื่อนนะครับเคลื่อนมาให้ครบ 1 รอบพอดี นี่คือพลังงานในการเคลื่อนให้ครบ 1 รอบนะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนมาดูต่อนะครับ การเคลื่อนตัวนี้ก็คือเราจะเคลื่อนตัวผ่านตัวต้านทานภายนอกนี่คือตัวต้านทานภายนอกนะครับผ่านมานะครับหรือเราจะเรียกตัวนี้ว่าเซลล์ไฟฟ้าภายนอกเซลล์นะครับซึ่งมีหน่วยเป็นโวลต์นะครับโวลต์นักเรียนเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมครับก็คือความต่างศักย์นั่นเอง นะครับดังนั้นเซลล์ไฟฟ้าจะมีหน่วยเป็นโวลต์เคยถือถ่านไฟฉายมาใช่ไหมครับ 1.5 โวลต์ 9 โวลต์ตัวนี้เหมือนกันนะครับต่อไปนะครับนิยามต่อไปนะครับนักเรียนมาดูความหมายของ ความต่างศักย์ภายในเซลล์กับความต่างศักย์ภายนอกเซลล์นะครับ มาดูนะครับนักเรียน แป๊บหนึ่งนะครับให้ครูลบก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูความต่างศักย์ภายในเซลล์นะครับกับความต่างศักย์ภายนอกเซลล์ความต่างศักย์ภายนอกเซลล์หมายถึงความต่างศักย์ที่มันอยู่ข้างนอกเซลล์ไฟฟ้านะครับ อันนี้คือเซลล์ไฟฟ้าเซลล์ไฟฟ้าคือบริเวณนี้คือเซลล์ไฟฟ้าความต่างศักย์ที่มันอยู่ข้างนอกก็คือตั้งแต่บวกมาจนถึงลบตรงนี้นะครับเนี่ยคือภายนอกเรากำหนดให้เป็น VR เพราะค่า VR ตัวนี้มันจะผ่านความต้านทานภายนอกเซลล์ก็คือความต้านทานที่อยู่ภายนอกนะครับส่วนความต่างศักย์ภายในเซลล์ก็คือความต่างศักย์ที่อยู่ภายในเซลล์ไฟฟ้าภายในเซลล์ไฟฟ้าก็คือภายในถ่านไฟฉาย ภายใน แบตเตอรี่ของเรานั่นเองซึ่งความต่างศักย์ตรงนี้นะครับมันก็จะอยู่ภายในเนี้ยภายในตรงนี้นะครับซึ่งภายในถ่านไฟฉายหรือแบตเตอรี่ของเรามันจะมีตัวต้านทานซึ่งประสิทธิภาพของแบตเตอรี่หรือความหรือ ถ่านไฟฉายมันจะไม่ได้เต็มหน่วยเช่น 1.5 โวลต์มันจะไม่ได้เต็ม 1.5 เพราะมันจะมีความต่างศักย์ที่เป็นอุปสรรคของมันอยู่นะครับซึ่งความต่างศักย์ตัวนี้เราเรียกว่าความต่างศักย์โทษทีนะครับซึ่งจะมีตัวต้านทานที่อยู่ภายในเซลล์นะครับขอโทษนะครับ ซึ่งความต้านทานภายในเซลล์ตัวนี้เราจะเรียกตัวนี้ตัวความต่างศักย์ที่อยู่ข้างในนี้เรียกว่าความต่างศักย์ภายในเซลล์ไฟฟ้าโอเคนะครับ มาดูความหมายของเรานะครับความหมายเราได้แล้วนะครับต่อไปนะครับนักเรียนมาดูความสัมพันธ์ระหว่างกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้าหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าภายในเซลล์ ความต่างศักย์ไฟฟ้าที่ขั้ว เซลล์ทั้งภายในและภายนอกเซลล์นะครับมาดูนะครับ จากพลังงาน เราเคยเรียนมาแล้วนะครับจากกฎทรงพลังงานก็คือพลังงานภายนอกบวกพลังงานภายใน อันนี้คือเซลล์ไฟฟ้าของเราเซลล์ไฟฟ้าประสิทธิภาพของเซลล์ไฟฟ้ามันจะหาได้จาก ความต่างศักย์ภายในเซลล์กับความต่างศักย์ภายนอกเซลล์เอามารวมกันนะครับ ดังนั้นเราได้สมการจากกฎทรงพลังงานมาแล้ว เราก็มาตัดค่าประจุออกทั้งหมดเลยนะครับ ตัดค่าประจุออกเราก็จะได้พลังงานก็คือพลังงานภายในเซลล์ทั้งหมดมีค่าเท่ากับความต่างศักย์ภายในเซลล์บวกความต่างศักย์ภายนอกเซลล์ นะครับ ดังนั้นเมื่อจากกฎของโอห์ม V เท่ากับ IR เมื่อ V เท่ากับ IR นะครับ V เท่ากับ IR ดังนั้นเราก็มาแทนค่าลงไปนะครับ V ตรงนี้ ลากลงมาเลยนะครับ V ตรงนี้นะครับV ตรงนี้ก็เป็น V เท่ากับ IR แต่ R ตรงนี้เป็น R ใหญ่ก็เป็น R ใหญ่ I R ตรงนี้ก็ R เล็กก็เป็น I R เล็กโอเคนะครับ ดังนั้นเราสามารถหาค่ากระแสไฟฟ้าได้จากสมการ I เท่ากับ E ส่วนด้วย R ใหญ่บวก R เล็ก ตรงนี้นักเรียนต้องจำนะครับไอเนี่ยสูตรต้องใช้เลยนะครับ สูตร เนื่องจากบทเรียนนี้ในหนังสือมันจะแบ่งเป็น 2 ตอนนะครับ ตอนอยู่ข้างหน้ากับอยู่ข้างหลัง ครูก็เลยรวบจากข้างหน้าข้างหลังให้มาเป็นสมการตรงนี้เลยนะครับ เอกสารการเรียนครูได้โพสต์ลงไปในไลน์นะครับ หรือวันที่นักเรียนมาเรียนเดี๋ยวครูจะแจกเอกสารการเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวครูจะก๊อปแล้วไปแจกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าใครไม่สามารถปริ้นได้ ก็ให้นักเรียนเซฟไว้ในโทรศัพท์ แล้วก็ไปเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ หรือจะดูวิดีโอนี้ย้อนหลังก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ เราสามารถหาค่าความต่างศักย์ภายนอกและความต่างศักย์ภายในเซลล์ได้นะครับ จากสมการตัวนี้นะครับ จากสมการ เราได้มาแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้มาได้แล้วกูอธิบายแล้วนะครับ เราก็ย้ายข้างออกมานะครับ เราแทนค่าลงไป แทนค่าตรงนี้ลงไปแล้วย้ายข้าง เราสามารถหาค่าความต่างศักย์ ภายนอกเซลล์ได้จากสมการ E ลบ IR นั่นเองก็ย้ายสลับข้างไปนะครับ หรือจากสูตร V เท่ากับ IR ตามกฎของใครครับ กฎของโอห์ม ตัวนี้เราเคยเรียนมาแล้วนะครับตัวนี้สมการที่เราจะต้องจำให้ได้นะครับ 3 ตัวนะครับอันนี้ คือสมการที่เราจะต้องจำแล้ว ต่อมามาดูแบบฝึกหัดมาดูตัวอย่างบ้างนะครับ ตัวอย่างนะครับเซลล์ไฟฟ้าเซลล์1มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า2โวลต์นะครับ ความต้านทาน2โอห์ม ต่อกับวงจรที่มีความต้านทาน3โอห์มนะครับความต้านทานภายใน2ต่อกับวงจร เรามาวาดรูปวงจรเลยนะครับ เรามาวาดรูปเลยเซลล์ไฟฟ้าชนิดหนึ่งมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า2โวลต์นี่แรงเคลื่อนไฟฟ้า2โวลต์มีความต้านทานภายใน2โอห์มวาดแล้วนะครับเซลล์ไฟฟ้านักเรียนจำได้ไหมครับที่ครูบอกว่ากระแสไฟฟ้าต้องออกจากประจุบวก เคลื่อนที่มาลักษณะนี้นะครับแล้ววิ่งเข้าไปโอเคนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับความต้านทานนี่ต่อเข้ากับความต้านทาน ตรงนี้ก็เป็น R ใหญ่ ตรงนี้เป็น R เล็กนะครับ R ใหญ่ 3 โอห์มนะครับ โจทย์ข้อที่ 1เขาถามว่ากอไก่กระแสไฟฟ้าในวงจรมีค่าเท่าไหร่ ตรงนี้นักเรียนก็ใช้สมการที่ครูให้เลยนะครับ I เท่ากับ E ส่วน R ใหญ่บวก R เล็ก E เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่า จากโจทย์กำหนดค่า E มาแล้วก็คือ 2 โวลต์เราก็แทนค่าลงไป 2 R ใหญ่ 3 R เล็ก 2 โอเคไหมครับ ก็ I เท่ากับแก้สมการอันนี้นักเรียนครูคิดว่านักเรียนน่าจะแก้สมการได้ทุกคนนะครับ ได้คำตอบ I มาแล้วเท่ากับ 4.0 แอมแปร์ต่อไปนะครับมาดูข้อขอไข่ ความต่างศักย์ระหว่างขั้วเซลล์ ความต่างศักย์ระหว่างขั้วเซลล์ก็คือความต่างศักย์จากจุดอะไรครับ บวก บวกจนถึงลบก็คือความต่างศักย์ตรงนี้ก็คือ VR นั่นเองดังนั้นนะครับนักเรียนมาดูค่า VR VR ก็มีค่าเท่ากับ E เท่ากับลบ I คูณ R นะครับ R เล็กนะครับเราก็มาแทนค่าลงไปเลยนะครับ มาดูแทนค่าลงไป E เท่ากับ 2 I เท่ากับที่เราหาได้เมื่อกี้คือ 0.4 คูณกับ 2 ใช่ไหมครับ2ลบ 0.8 ก็เท่ากับ 2.0 ขอไข่เราก็สามารถตอบได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ เราใช้กฎของโอห์มนะครับกฎของโอห์มกฎของโอห์มนะครับ หาค่าตัวนี้มาได้นะครับ V เท่ากับ IR เราก็แทนค่าลงไปเลย I R แทนค่าลงไปก็ได้เท่ากับ 1.2 โวลต์โอเคไหมครับมาดูข้อคอควายนะครับ ความต่างศักย์ภายในเซลล์ ความต่างศักย์ภายในเซลล์ เราก็ใช้กฎของโอห์มมาเลยนะครับ กฎของโอห์ม V เท่ากับ IR V เท่ากับ IR แต่ R ตรงนี้ต้องเป็น R เล็กนะครับ ดังนั้นเราก็แทนค่าลงไป I ก็คือที่เราหาได้ 0.4 R เล็กที่โจทย์กำหนดมาก็คือ 2 คูณเท่ากับ 0.8 หรืออีกข้อสังเกตข้อหนึ่งนะครับ ที่ครูให้ไปเริ่มต้นว่า E เท่ากับ VR ใหญ่บวก VR เล็กแทนค่าลงไป R ใหญ่ที่เราหาได้ก็คือ 1.2 ใช่ไหมครับ1.2 หรือตรงนี้มีค่าเท่ากับ 2 อยู่แล้วที่โจทย์กำหนดมา R ใหญ่มีค่าเท่ากับ 1.2 มาเรียนมาดูหาค่า R เล็ก R เล็กตรงนี้ 1.2 ก็บวกกับ 0.8 คือทั้ง 2 ตัวนี้ VR ใหญ่กับบวก VR เล็กรวมกันจะต้องเท่ากับ 2 โอเคไหมครับนักเรียนน่าจะทำได้ทุกคนนะครับ ดังนั้นวันนี้มีแบบฝึกหัดอยู่ 1 ข้อนะครับ แบบฝึกหัด 1 ข้อนี้ ให้นักเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงมาในไลน์นะครับ หรือทำไม่ได้อย่างไรข้อไหนให้ถามครูในไลน์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องพลังงานไฟฟ้านะครับ เหมือนมาคิดค่าไฟกันนะครับโอเคครับ สวัสดีครับนักเรียน